ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะก็ คลิปนี้นะคะแอนก็จะพาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศของ พัทยาช่วงพัทยาเหนือนะคะว่าตอนนี้จะมีการฟื้นฟูหรือว่าปรับปรุงนะคะ ภูมิทัศน์ต่างๆหรือว่า ร้านค้าบาเบียนะคะจะกลับมา เปิดให้บริการหรือยังเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเมื่อก่อนแอนเคยพาเพื่อนๆมาดูแล้วนะคะเป็นเครื่องบินนะคะ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด เนาะ ขนาดลำใหญ่มากเลยนะคะก็ จะสร้างเป็น อ่า night market นานาชาตินะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสร้างเสร็จตอนไหนเนาะเพราะช่วงนี้ ก็ยังมี สถานการณ์โควิดอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะเดี๋ยวแอนก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะมีเพื่อนๆหลายคนถามแอนว่า อากาซ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แอนก็เลยตัดสินใจมาทำคลิปช่วงนี้เนาะแล้วก็แอนจะเดินขึ้นไปจนถึง Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่วงตรงข้ามอากาซ่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างห้องตึกนะคะ ก็ยังถูกปล่อยทิ้งร้างไว้เนาะ ยังไม่ได้มีการกลับมา เช่าหรือว่าบูรณะใดๆทั้งสิ้นนะคะ สถานการณ์ตอนนี้พัทยาเหนือยังถือว่า ยังยังเงียบนะคะไม่เหมือนช่วงพัทยาใต้แล้วก็พัทยากลางนะที่เริ่มมีผู้ประกอบกิจการนะคะ กลับมา เอ่อ รีโนเวทร้านนะคะ อ่าบาร์หลายๆที่นะช่วงพัทยากลางนะคะที่แอนเคยไปถ่ายเนาะที่แบบว่าว่างๆนะคะเมื่อก่อนตอนนี้คือมี ผู้ประกอบการนะคะกลับมาเปิดบาร์แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าช่วงพัทยาเหนือจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอข้ามทางก่อนนะคะ ส่วนอากาซ่านะคะตอนนี้แอนคิดว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ ยังไม่ได้มีเปิดให้บริการเนาะ เนื่องจากดูจากภายนอกนะคะคือเงียบมากนะช่วงนี้ เพื่อนๆต้องดูเลยว่าตรงนี้ คือ ไม่มีนะคะ ยังถือว่าเงียบมากเลยนะดูนะ เพราะว่าตรงนี้ก็ยังปิดนะคะ จุดรับแลกเงินเนาะ ก็ถือว่ายังได้รับผลกระทบ อย่างมากนะคะเพราะว่าต้องเข้าใจเลยว่าอากาซ่าเนี่ยถ้าเกิดเขาจะเปิดนะคะ มัน นักท่องเที่ยวที่เขา ได้รับส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะก็จะเป็นจีนนะคะเกาหลีญี่ปุ่นรัสเซียอินเดียอะไรประมาณนี้นะคะ คือ target ของเขามันไม่ใช่นักท่องเที่ยวชาวไทยเนาะ นี่นะคะ ฝั่งโน้น ก็ยัง โล่งยังว่างนะคะ ขึ้นป้ายให้เช่าอยู่เลยเนาะ Family Mart ตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะ ก็ยังถือว่าหนักนะคะ ตอนนี้แอนก็เดินมาถึงช่วง ซอยสี่นะคะ พัทยาซอยสี่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ดูภาพบรรยากาศสองข้างฟาง สองฝั่งดูเนาะ สังเกตจากร้านอาหารตรงนี้นะคะ ก็ จะเงียบเนาะ ลานจอดโลก <laughs> ลานจอดรถนะคะ ก็คือโล่งมากเลย ตรงพัทยาซอยสี่นะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลพัทยาอินเตอร์เนาะ อยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับใครนะคะ ที่จะมาเที่ยวชลบุรีช่วงนี้ก็ ขออัปเดตข่าวสารนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวชลบุรีช่วงนี้ก็ ป้องกันตัวเองนะคะ ใส่หน้ากากเจลล้างมือเนาะเพราะว่า วันนี้นะคะ ทางสคบเพิ่งประกาศนะคะ ว่าจังหวัดชลบุรีเนาะ มีผู้ป่วยติดเชื้อ รายใหม่นะคะ เพิ่มขึ้นมาแปดรายเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะ เมื่อก่อนยังมีผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์เนาะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแปดรายนะคะ วันเดียวเนาะ ก็ให้ ทุกคนนะคะ ยังคง ระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอเนาะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ตอนนี้แอนก็กำลังเดิน ถึงช่วงเซ็นทรัลมารีนานะคะ เซ็นทรัลมารีนาเนาะ ก็เงียบๆนะคะ ดูจากระยะสายตาตรงนี้เราคือแบบคือเงียบมากเนาะ บาร์ช่วงนี้ก็ยังปิดนะคะ ช่วงปากซอยสามนะคะ เห็นไหม ก็ยังปิดนะคะ ถือว่าเป็นเป็นพัทยาช่วงที่ หนักสุดเลยก็ว่าได้นะคะ ช่วงพัทยาเหนือเนาะ นี่นะคะเซ็นทรัลมารีนา ก็ดูเงียบๆเหงาๆนะคะ ดู ดูไม่ค่อยมีคนมาเดินเนาะ นี่นะคะบาร์เบียร์ช่วงพวกนี้ก็ยัง เงียบๆนะ อันนี้ก็ โรงแรมสยามนะคะ ตอนนี้แอนก็กำลังจะเดินผ่านช่วงพัทยา ซอยสองนะ เดินอีกสักครู่หนึ่งก็จะถึง Terminal Twenty One นะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ พูดคุยกันเนาะ ก็ยังอยากคงให้เพื่อนๆได้ อารมณ์ความรู้สึกเหมือน ได้มาเดิน เองนะคะ ได้มาเดินออกกำลังกายด้วยกันเนาะ บางคนนะคะอาจจะดู YouTube ช่วงเดินออกกำลังกายก็ได้นะคะ ใส่หูฟังแล้วก็ฟังไปแล้วก็เดินไปนะคะ เหมือนมีเพื่อนคุย ตลอดทางเนาะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงช่วงพัทยาซอยหนึ่งแล้วนะคะ ร้าน ค้าช่วงนี้ก็ยังคงปิดนะคะ นี่นะคะมีป้ายติด ขึ้นให้เช่าเนาะ ใครอยากจะทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ก็ลองโทรไปสอบถามดูนะคะ เผื่อเป็นโอกาสที่ดีเนาะเผื่อได้รับค่าเช่าที่ไม่ค่อยแพงนะคะ ถูกๆ อันนี้ก็ อารมณ์เหมือนไชน่าทาวน์เลยค่ะ แต่ว่าเขาเขียนว่า Social Town โซโห โซโหทาวน์นะคะ เป็นโซโหทาวน์ แอนอ่านผิดเนาะ เขาออกเสียงว่าโซโหทาวน์เนาะ ส่วนมากก็จะเป็น เมื่อก่อนจะขายให้นักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ ตรงจุดนี้เนาะ ก็จะมีแบบว่า ทัวร์นะคะมาลง เพราะจากสังเกตจาก ป้ายร้านอาหารแล้วก็ จะมีภาษาจีน แทบทุกร้านนะคะ แล้วก็การตกแต่งก็จะออกสไตล์แบบ จีนๆนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็น Tiffany Show เนาะ Tiffany Show พัทยานะคะ ก็ยังดูเป็นเงียบเหงานะคะ แล้วอีกจุดจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นจุดที่มี บาร์เบียร์เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ยังคงปิดอยู่เนาะ ยังไม่ได้มีการเข้ากลับมา ฟื้นฟูหรือว่าปรับปรุง renovate เตรียมตัวที่จะเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศก็ยังคง โล่งๆนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้แอนก็เดินถึง Terminal ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ถ่ายคลิป พูดคุยกับเพื่อนๆผ่านวิดีโอนะคะ ก็แป๊บเดียวนะ ถึง Terminal แล้วนะคะ เดี๋ยวแอนก็จะขอปิดคลิปที่ Terminal Twenty One ก็แล้วกันนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดเข้ามารับชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากจะแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนอื่นๆได้ดูก็สามารถแชร์ได้นะคะ แล้วก็คำถามอะไรนะคะ อยากจะถามเข้ามาที่แบบ อาจจะเป็นประโยชน์ได้นะคะ ก็ถามมานะคะแอนถ้าตอบได้ก็จะตอบเนาะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ